วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ มีต้นมะพร้าวด้วย ต้นนี้สูงมาก อยู่ติดริมทะเลนะครับผม ดู ทราย แล้วก็หินผาก้อนใหญ่ๆ ทรายละเอียดมากเลย ลมเย็นสบายๆนะครับ น้ำทะเลใสๆ บรรยากาศดี หินก้อนนี้ตะไคร่เกาะขึ้นสีเขียวเต็มไปหมดเลย ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ สวยงาม อันนี้วันนี้น้ำขึ้น ถ้าน้ำไม่ขึ้นจะพาเดินไปทางโน้น ไปไปดูกลางทะเลตรงโน้น นี่ไปไม่ได้ คือหาดแหลมสอนะครับผม วิวทิวทัศน์สวยๆ อันที่เห็นนั่นก็เป็น หลังคาโบสถ์ของวัดแหลมสอนะครับ ต้นมะพร้าวสวยงาม ลมเย็นสบายสบายนะครับ สบายมากเลย ทางนี้มันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะไปอยู่แถวละไมกับเฉวง อันนี้มีก็มีน้อยนะครับ มาอาบแดดมาเล่นน้ำทะเลกันก็มีน้อยทางนี้ วิวสวยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ต้นมะพร้าวสวยงาม น้ำทะเลใสๆ ต้นมะพร้าว ก็ ต้นเล็กๆนั่นก็น่าจะปลูกใหม่นะ ขุดออกมาปลูก ทางโรงแรมเขา ก็วิวก็สวยนะครับวิวสวยมาก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนชมแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ก็คลิปหน้านะครับผม ก็จะถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณมากนะครับที่แวะมา